ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับนะวันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยได้เดินทางมาถึงผมแล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะรอคอยพระรุ่นนี้อยู่นะครับนี่คือเหรียญกฐินปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ รุ่นสาริกามหาโชคหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสระธรรมอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับสุดยอดพระเกจิอาจารย์ในตำนานตำนานพระป่าหนังเหนียวของเมืองไทยที่ยังมีลมหายใจนะครับนี่คือหลวงปู่สูนย์นะครับตำนานของพระป่าหนังเหนียวนะครับ รุ่นนี้นะครับสร้างน้อยนะฮะ จำนวนเก้าสิบลังเท่านั้นนะครับต้องบอกว่านะครับรุ่นนี้ได้ลุ้นเนื้อเงินถึงห้าเหรียญนะครับเขาคละมาเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้พิเศษสุดๆนะครับทุกท่านนะฟังให้ดีนะครับนะรุ่นนี้นะครับการันตีเนื้อเงินในลังถึงสี่เหรียญนะครับโดยมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำให้หนึ่งเหรียญอยู่ในนี้เนื้อเงินลงยาแดงอยู่ในนี้อีกหนึ่งเหรียญเนื้อเงินลงยาน้ำเงินอยู่ในนี้อีกหนึ่งเหรียญและเนื้อเงินบริสุทธิ์อยู่ในนี้อีกหนึ่งเหรียญรวมทั้งหมดนะฮะเนื้อเงินอยู่ในลังนี้จำนวนสี่เหรียญนะครับและยังการันตีนะครับเนื้อนวะโลหะอยู่ในลังนี้นะครับคละกันอยู่ในนี้ ยี่สิบเหรียญครับนะฮะ โดยมีเนื้อนวะพรายเงินนะครับสิบเหรียญและเนื้อนวะลงยาแดงสิบเหรียญอยู่ในนี้นะครับต้องบอกว่ารายการที่เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะฮะลุ้นฝังเพชรด้วยสามเหรียญเนื้อเงินลงยาแดงลุ้นฝังพลอยสามเหรียญครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงินลุ้นฝังพลอยสามเหรียญและเนื้อเงินบริสุทธิ์ลุ้นฝังพลอยห้าสีสามเหรียญนะครับเนื้อนวะโลหะพรายเงิน ลุ้นพรายทองคำสามเหรียญและเนื้อนวะโลหะลงยาแดงนะครับลุ้นต่อเก้ารอบจำนวนสามเหรียญครับพี่น้องครับนะฮะเนื้อเงินสี่เหรียญนวะยี่สิบเหรียญเปิดอย่างไรก็เจอนวะเปิดอย่างไรก็เจอเนื้อเงินนะฮะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่านะด้านในพระนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะขออนุญาต ตัดกล่องให้ท่านชมเลยนะครับนะมาถึงผมนะฮะ สดๆร้อนๆนะครับอ่ามาแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่เลยนะครับเปิดขึ้นมาครับสาริกามหาโชคครับอ่านี่เห็นไหม นะครับจัดสร้างนะครับลานนะเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรมณฑปหรือเปล่านะครับนะเป็นพุทธสถานนะไว้ประดิษฐานรูปเหมือนนะครับของหลวงปู่ศรีลาอิสโรและหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณนะครับนี่นะครับ นะเปิดขึ้นมาก็จะเป็นเช่นนี้ครับลูกค้าครับนี่นะฮะ ไม่มีการทำตำหนิเนื้อเงินมาแต่อย่างใดนะครับนะเนื้อเงินสี่เหรียญนวะโลหะ ยี่สิบเหรียญอยู่ในนี้ครับอ่าขออนุญาตนะฮะทำการคระเนื้อเลยนะครับอ่านะเพื่อความชัดเจนนะครับในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับไม่ว่าท่านจะเช่ามากเช่าน้อยนะฮะ ท่านก็มีสิทธิ์นะครับที่จะได้ลุ้นเนื้อเงินสี่เหรียญนวะโลหะยี่สิบเหรียญกันทุกท่านอย่างแน่นอนครับเปิดอย่างไรก็เจอครับนวะโลหะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดให้ท่านชมนะสักสามลุ้นตอนนี้รายการลุ้นนะฮะผมนับคร่าวๆเหลือประมาณยี่สิบลุ้นสุดท้ายนะถ้าใดสนใจสั่งจองยังให้ราคาเดิมนะครับสร้างน้อยที่เก้าสิบรังนะครับหรือ เก้าพัน เหรียญเท่านั้นนะครับอ่านี่คระกันชัดๆเลยลูกค้าชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับอ่านี่นะครับ บอกได้เลยว่าผมนะชัดเจนทุกขั้นตอนครับอ่าคระให้ท่านเห็นเห็นเลยนะครับ นี่นะครับอ่านะครับ ขออนุญาตนะครับทำการแกะให้ท่านชมเพื่อเป็นตัวอย่างสักสามลุ้นสามเหรียญนะครับอ่ามาชมกันครับ มาชมกันฮะอ่ะเอาหน้ากล้องเลยครับไม่มีเมคเซนอย่างแน่นอนครับ มาดูกันครับเปิดขึ้นมาฮะเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวครับโอ้โห นี่ เป็นไงฮะ สวยจัด ทองทิพย์ลงยาเขียวเลขอะไรฮะ เลขเก้าสี่ครับนี่ เหรียญแปดเหลี่ยมหลังนกสาลิกา สาลิกามหาโชคหลวงปู่ศูนย์หันข้างแบบนี้นะฮะ เหนียวสุดๆครับอ่านี่ เป็นไงฮะนี่สวยอ่ะ ให้ชมอีกสักสองลุ้นนะครับขออนุญาตตัดให้ชมเลยหน้ากล้องเลยนะครับ จะเป็นรายการไหนฮะ โอ้โหทองทิพย์ลงยาน้ำเงินอีกแล้วฮะ สวยครับลูกค้าดู นี่ฮะ เลขอะไร เลขสี่อุ้ยเมื่อกี้เก้าสี่อันนี้เลขสี่เก้าอุ้ยเลขสลับกันนะ สวยครับอ่ะอีกสักลุ้นครับอ้าวมาดูกันครับ เฮ้ยโอ้เป็นชนวนนะเป็นชนวนตกใจหมดนึกเป็นนวะ อ่ะองค์นี้เลขเจ็ดสามต่อโคดสอเสือนะครับย่อมาจากชื่อหลวงปู่นะหลวงปู่ศูนย์นะครับ หลวงปู่ศูนย์นี่สะกดด้วยสอเสือนะครับไม่ใช่สอสลานะ เลขเจ็ดสามครับโอ้ชนวนสวยมากเลยดู อุ้ยแกะได้สวยมากครับเหรียญกฐินปีนี้ครับอ่าโอเค อ่ะขออนุญาตเก็บเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะไปแปะหมายเลขลุ้น number นะฮะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number ลุ้นนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไปแล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะฮะตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมขออนุญาตนะทำการหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับนะเพื่อความ รวดเร็วนะครับในการจะส่งนะวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับผมจะดำเนินการส่งให้วันนี้นะครับอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะลูกค้าเพราะว่าตอนนี้นะฮะขณะที่ผมกำลังนะ บันทึกวิดีโออยู่ในขณะนี้เกือบบ่ายสามแล้วนะไม่รู้จะส่งทันหรือเปล่านะฮะจะพยายามเร่งให้ทันนะถ้าหากไม่ทันวันนี้ก็เป็นวันพรุ่งนี้นะฮะนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อ่ามีอยู่หนึ่งกล่องที่รู้สึกว่ามีปัญหาลูกค้านี่ มีปัญหาอย่างไรก็คือซีลเดิมๆนั่นแหละแต่ว่ากล่องเขาเปิดนี่นะฮะ เพื่อนะฮะเพื่อไม่ให้มีคำคารหาไม่ให้มีปัญหาต่อลูกค้าผมขออนุญาตกรอบเปิดกล่องนี้เลยแล้วกัน นะเปิดให้ท่านดูเลยแล้วกันนะฮะไม่รู้จะเป็นเนื้ออะไรนะเนี่ย ซีลเดิมแต่ว่ากล่องมันอ้านะฮะเนื่องจากว่ากล่องมันน่าจะหลวมนี่เห็นไหมบีบไม่ลงเลยไหมนี่ นี่นะฮะ นี่นะนี่นะครับ น่าจะหลวมนะฮะ อ่ะอ่ะเห็นไหมนี่ นะมัน มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับนี่ เปิดเลยแล้วกันนะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย เลขเก้าแปด เลขเก้าแปดครับ ไม่ใช่เงินหน้ากากทองคำหรอก เพราะว่าเงินเฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำใช่ไหมฮะนี่บรายการ เนื้ออะไรเอ่ย ถ้าเป็นเนื้อเงินเขาจะต้องต่อโค้ดงองูนะผมว่า หรือว่าเนื้ออะไรเอ่ย อาปากก้าหน้ากากทองทิพย์หรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกนะเป็นเงินหน้ากากทองคำลูกค้า นวะหน้ากากเงินก็ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมเช็คดูรายการ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูครับ แกะออกมาให้ดูครับเดี๋ยวแอดมินขอกรรไกรหน่อยครับ จะแกะมาให้ดูนะฮะผมไม่แน่ใจนะฮะ เห็นกล่องมันอ้าๆนะฮะซีลมันแบบโอ้โหนะ เนื้ออะไรฮะ เลขเก้าแปดนะครับ มันก็เหมือนเนื้อเงินนะลูกค้า เนี่ยฮะ เลขเก้าแปดต่อโค้ดสอเสือแต่เขาไม่ต่อโค้ดงองูเลยนะ ก็ มันนะ เงินหน้าทองคำเลยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะผมมีเหรียญทองคำเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะเทียบดูก่อน มันใช่เงินหน้าทองคำหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวนะ ผมมีเหรียญทองคำอยู่แป๊บนึงนะเทียบแป๊บนึง ผมเทียบแป๊บนึงนะฮะ ใช่หรือเปล่า นะลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะเอาเหรียญทองคำของ เดี๋ยวจะเอาเหรียญทองคำ ให้ดูนะเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญทองคำเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นี่นะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบกัน ตัวนี้ สีเหมือนตัวนี้จะซีดกว่าหรือเปล่า แป๊บนึงนะ ผมไม่มั่นใจนะดูใบรายการมันไม่มีบอกนะฮะ อ่าอาปาก้าหน้ากากทองทิพย์ไม่มีครับ อ๋อ นี่ลูกค้าโอ้ยผมตกใจหมดนะนี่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  นะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับเนื้ออาปาก้าหน้ากากทองทิพย์สร้างสี่ร้อยห้าสิบเหรียญอ่าผมก็ว่าอยู่ทำไม นะเพราะว่าถ้าเป็นทองคำเนี่ยนะมันสีเขาจะนั่นกว่านี้นะฮะนี่ น่าจะเป็นทองทิพย์ลูกค้าเนี่ยเป็นทองทิพย์แน่นอนเลย นะครับนะแล้วก็ไม่มีต่อโคตรงองูมาเลยผมก็ตกใจนึกว่าเป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำนะนะโอ้โหงงกันตาแตกเลยเมื่อสักครู่นี้ นะสรุปเป็นอาปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะท่านไหนอยากได้เหรียญนี้ อ่าสวยๆเลยนะแต่อาปาก้าเขาทำสวยมากเลยนะเป็นผิวอาปาก้าที่นะ ที่แบบว่าโหผิวกระจกอะนะครับสวยมากเลยนะฮะเหรียญแปดแปดเหลี่ยมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตส่องให้ชมแล้วกันนะครับเหรียญสวยมากลูกค้านะฮะแป๊บนึงนะขออนุญาตส่องเหรียญให้ชมนะครับ โหนี่นะ เป็นอาปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับโอ้ดูแกะหน้าหลวงปู่ศูนย์ได้สวยมากครับ หลังนกสาลิกาเมตตามหานิยมครับ หลวงปู่ศูนย์สายเหนียวครับ ตำนานพระป่าหนังเหนียวที่ยังมีลมหายใจนะครับหลวงปู่ศูนย์นะ โอ้โหสวยมากเลขเก้าแปดลูกค้าดู ดูฮะ ผมจะพยายามแพ็คส่งให้ทันแล้วกันวันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะฮะลูกค้า นะบ่ายสามแล้วไม่รู้จะส่งทันไหมถ้าไม่ทันก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับนะให้ท่านดูก่อนนี่นะ จริงๆส่งวันพรุ่งนี้ก็ดีนะเพราะว่าเผื่อท่านไหนอยากจะเลือกเบอร์อะไรเงี้ยนะฮะ นะครับผมก็พยายามแล้วกันพยายามจะแพ็คนะเร่งให้ทันวันนี้นะครับแต่ถ้าไม่ทันก็เป็นวันพรุ่งนี้นะลูกค้านะนะครับวันนี้จะทันไหมตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะครับ ที่อัดวิดีโอตอนนี้นะฮะ เพราะว่าผมมัวแต่ส่งแพ็คหลวงพ่อเงินอยู่ <laughs> นะต้องต้องเรียนตามตรงหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำหมดแล้วนะครับเจ็ดสิบเอ็ดเหรียญที่ได้มานะครับ ที่ได้มาหมดแล้ว นะครับเจ็ดสิบเหรียญนะครับหลวงพ่อเงินหมดนะบารมีหลวงพ่อเงินไม่ธรรมดานะเหรียญแตกกรุนะครับ นี่นะครับ อ่าองค์นี้นะท่านไหนอยากได้นะคุยนอกเรื่องเลยนะเมื่อสักครู่นี้อาปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะสร้างสี่ร้อยห้าสิบเหรียญองค์นี้เลขเก้าสิบแปดหลังนกสาลิกาต่อโค้ดสอเสือย่อมาจาก หลวงปู่ศูนย์ชื่อท่านนั่นเองนะครับเหรียญนี้อ่ะผมขอนะ ขออ่าเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนั่นแหละอ่ะเอาไปลูกค้าเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้นะท่านไหนเอานะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทอาปากก้าหน้ากากทองทิพย์ครับอ่ะ ราคานี้เลยนะไม่ใช่เงินหน้ากากทองคำนะครับตกใจหมดนะฮะเพราะว่ากล่องเนี้ยเป็นกล่องที่มีปัญหาเนื่องจากว่า นะเนี่ยนะ เห็นไหม บีบไหนเห็นไหมไหนมันก็อ้าเห็นไหมอ้าเห็นไหม อ้าเนี่ยเห็นไหม กล่องมันมีปัญหานะครับนี่นะ เนี่ยมันเลยอ้าผมก็เลยกลัวว่าจะดราม่ากันกลัวลูกค้าบางท่านแบบเอ๊ะทำไมตูมตามส่งกล่องพระมา กล่องอ้าเลยนะเดี๋ยวนะเห็นไหมนี่นะอ้าอีกแล้ว นี่นะ เนี่ยมันบีบไม่อยู่นะฮะตัวล็อกมันน่าจะมีปัญหานะครับเอามาดูเหรียญอื่นนะครับนี่นะครับเนื้อชนวนนะฮะมาดูกันว่าสร้างกี่เหรียญครับเนื้อชนวนนะฮะ เนื้อชนวนรวมมวลสารสร้างสี่ร้อยห้าสิบเหรียญครับอ่าเป็นชนวนรวมมวลสารอ่านให้แกะให้ชมนะชนวนเนี่ยนะต้องบอกว่า หน้าพระนี่สวยนะฮะลูกค้าหน้าคมชัดมากมาดูชนวน ดูครับ โอ้โหดูหน้า ใครเก็บก่อนได้ก่อนนะรุ่นนี้ครับเลขเจ็ดสามครับ สวยมากลูกค้าดูนะเหรียญแปดเหลี่ยมหลวงปู่ศูนย์ครับเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับหลวงปู่ศูนย์ไม่เคยมีการสร้างเหรียญแปดเหลี่ยมนะนะเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับนะ รุ่นนี้ขึ้นทำเนียบนะออกขึ้นทำเนียบวัดเลยนะครับ ทำเนียบวัตถุมงคลของวัดนะฮะรุ่นที่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้แล้ว ห้าสิบแปดหรือเปล่านะครับนะ นะผมเคยบรรยายลงในคลิปอยู่นะครับ นี่หน้าสวยมากเห็นไหม ดูผิวชนวนซะก่อนครับ โอ้โหเอาไปส่องลูกค้าเอาไปส่องครับเอาไปส่อง สวยจัดดูครับดู นะโอ้โหอย่างสวยผิวชนวนนี่ผมบอกได้เลยว่า รุ่นนี้ชนวนสวยมากเป็นชนวนรวมมวลสารซึ่งมีมวลสารแผ่นจานอักขระเลขยันต์ของพระเกจิอาจารย์หลายรูปนะหลอมเป็นชนวนมวลสารแล้วก็เหรียญเก่าๆของหลวงปู่ศูนย์ด้วยนะครับนะใครได้ชนวนไปเนี่ยเอาไปขึ้นคอได้เลยนะนะครับนะเอาราคาแบ่งปันไปเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะ ราคาแบ่งปันนะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทท่านไหนอยากได้ชนวนเอาไป นะครับราคาแบ่งปันอ่ะมาดู เหรียญทองทิพย์ลงยาน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ เหรียญทองทิพย์ อ่าเป็นทองฝาบาทลงยาน้ำเงินสร้างเก้าร้อยเหรียญนะฮะอู้สร้างน้อยมาก สร้างเก้าร้อยเหรียญนะฮะทองฝาบาทลงยาน้ำเงินครับมาดูกันครับ สวยๆครับ งานลงยามีน้อยฮะต้องบอกก่อนนะ เนี่ยให้ดูใบรายการอีกทีนะครับ นี่เห็นไหมงานลงยามีน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วงานลงยาเนี่ยจะค่อนข้างมีราคานิดนึงนะลูกค้านะนะครับเนี่ยงานลงยามีแค่รายการอาบาก้ายาเขียวอาบาก้ายาน้ำเงินอาบาก้ายาแดงนะครับแล้วก็ทองฝาบาทเท่านั้นเองนะครับ นะ นอกนั้นก็จะเป็นเนื้อเงินนะที่ลงยานะครับแล้วเป็นนวะก็เป็นพลายเงิน นะนวะยาแดงเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะคืองานลงยามีน้อยต้องว่าอย่างนั้นนะครับนี่นะ โอ้ย ลงยาน้ำเงินฮะทองฝาบาทครับ โอ้ยอย่างกระทองคำลูกค้าดูฮะโอ้โหเลขสี่เก้าฮะนี่เห็นไหม สวยจัดเลย อย่างกระทองคำเลยเอาไปเลี่ยมใช้ลูกค้านะ นี่นะฮะ ดูครับดูหน้าหลวงปู่สูนย์ฮะ นวะยี่สิบเหรียญครับอยู่ในลังเนื้อเงินสี่เหรียญครับมีเนื้อเงินลงยาสามเหรียญและหน้ากากทองคำอีกหนึ่งเหรียญครับ ลุ้นฝังเพชรฝังพลอยเพียบเลยนะฮะ โอ้โหสวยมากลูกค้าดู ท่านต้องเอาไปส่องนะท่านเชื่อผมนะ ท่านเอาไปส่องดูท่านจะเห็นแบบรายละเอียดนะ เหรียญเขาแกะเนี่ยเห็นไฟเห็นอะไรโอ้โหสวยมาก เหรียญหลวงปู่สูนนี่สุดยอดแล้วฮะ ท่านได้แขวนเหรียญพระอรหันต์นี่สุดยอดแล้วเหรียญที่แท้และทันหลวงปู่สูนด้วยฮะนี่ สวยมากนะ หันข้างใส่แว่นนี่สวยจัดเลยนะ บอกได้คำเดียวครับอ่ะมาฟังราคาครับเหรียญนี้นะครับ เนื้อทองฝาบาทลงยาน้ำเงินสวยๆลูกค้าเหรียญนี้ผมขอที่ เอาไปที่นะครับฟังราคานะฮะขอที่สี่ร้อยบาทอ่ะท่านได้รับปิดมานะฮะทองฝาบาทลงยาน้ำเงินสร้างเก้าร้อยเหรียญครับเหรียญนี้ เลขสี่เก้าขอที่สี่ร้อยบาทท่านได้รับปิดเข้ามาครับขอสี่ร้อยนะ เนื่องจากงานลงยาเนี่ยจะบอกว่าหายากนะครับอ่ะมาอีกเหรียญนึงครับทองฝาบาทลงยาเขียวนะครับอ่านะครับ เหรียญนี้สร้างเท่าไหร่เอ่ย ทองฝาบาทลงยาเขียวสร้างเก้าร้อยเหรียญเช่นกันครับนี่นะฮะ สร้างเก้าร้อยเหรียญเช่นกันนะครับ มาดูครับ เอาไปเลี่ยมสามห่วงลูกค้ากำลังสวยเลยนะ สวยจัดเลยนี่นะ ทองฝาบาทลงยาเขียวครับ เลขเก้าสี่แล้วฮะโอ้โหเลขอยู่หลักประมาณเนี้ยนะฮะเลขไม่ข้ามสองหลักเลยนะเห็นนะ เลขเก้าสี่นะ เลขมีแค่สองหลักเท่านั้นนะไม่ข้ามสองหลักเลยนะไม่ถึงสามหลักนะดู สร้างเก้าอ่ะเลขเก้าสี่นะครับอันนี้สร้างเก้าร้อยเหรียญครับ โอ้ยงานลงยา สวยจัดนะดูค่ะดู ผมขอสี่ร้อยบาทเช่นกันลูกค้านะรายการนี้ขอสี่ร้อยบาทท่านได้รับปิดมาครับขอสี่ร้อยบาทครับเลขเก้าสี่เนื้อทองฝาบาทลงยาเขียวครับขอสี่ร้อยบาทท่านได้รับปิดเข้ามาครับอ่ะขออนุญาตเก็บเลยครับ เหรียญลงยานะครับเขามีน้อยก็สร้างน้อยนะฮะ ก็ขออนุญาตมีราคานิดนึงนะฮะหรือท่านไหนจะรับรายการลุ้นเนื้อนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะว่างอยู่ประมาณสักยี่สิบ สามสิบน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวขอไปเช็คอีกทีเพื่อความชัวร์นะท่านติดต่อเข้ามาก็ได้นะว่าท่านจะรับรายการที่ผมแกะโชว์หรือรายการลุ้นท่านก็แจ้งเข้ามานะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ